มาครับวันนี้กับนักเตะที่โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย นี่ครับเฟอร์นันโดตอเรสนั่นเองครับโอ้โห โอ วี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยห้าเลยนะซึ่งบอกตามตรงครับทีแรกเนี่ยผมไม่ได้กะจะแลกตัวนี้นะครับทีแรกเลยผมจะแลกตัวนี้เว้ยคูโรเชฟสกี้นะครับแค่สองร้อยห้าสิบแต้มเท่านั้นแต่ว่าจากคลิปเมื่อวานนะครับคอมเมนต์นี่ก็คือแบบพี่ครับตอเรสนี่คือแบบโคตรเก่งเลยพี่พี่ครับตอเรสโคตรเร็วพี่ครับตอเรสโคตรคมโอ้โหคือแบบมันจะไปอดใจไหวได้ไงใช่ไหมครับผมก็เลยต้องไปหาแต้มมาเพิ่มนะครับเป็นห้าร้อยแล้วก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเฟอร์โดตอเรสนะครับก็เลยได้ว่าหมดไปเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย เอ็ม ยู อ่ะหมดตังค์ไปเยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันว่ามันจะขนาดนั้นเลยหรือเปล่าสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกบริการว่องไวไร้ refund ต้องร้าน Dubblep Shop สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับผมมาครับตีบวกเพิ่มนะก็เป็นเม็ดแดงที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เฟอร์โดตอเรส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้านะครับแต้ม skill อัพได้สี่แน่นอนว่าเราต้องอัพคล่องแคล่วนะครับตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วอยู่แล้วก็อัพโตกลับไปครับไปเดี๋ยวเราไป train เวลต่อครับสำหรับเฟอร์โดตอเรสโอเคหลังจากที่ผมไปอัพเวลมาแล้วนะครับก็เป็นเฟอร์โดตอเรสเม็ดแดงอัพยี่สิบสามนะครับพลังงานสี่ดาวขึ้นกับท่า skill สี่ดาวครับฝีเท้าโคตรพ่อโคตรแม่เร็วหนึ่งร้อยหกสิบครับการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าส่งบอลหนึ่งร้อยนะเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสองนะครับอัพเป็นสายฟ้ากับโต้กลับมาครับแล้วก็จะได้บวกเกี่ยวกับความว่องไวนี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับบวกอีกยี่สิบห้านะก็เรียกได้ว่าหนึ่งร้อยหกสิบเลยสำหรับความว่องไวตัวนี้นะครับความเร็ว speed ต้นครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกอีกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้าเย็ดเคคือแบบว่ามึงจะเร็วอะไรขนาดนี้นะครับเรื่องการปั่นอันนี้อาจจะไม่ได้บวกเนาะเพราะผมไม่ได้อัพการยิงนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะปั่นคมอยู่แล้วแหละสำหรับตอเรสตัวนี้นะครับแถมมีพลังแฝงด้วยก็เป็นปั่นโค้งเนาะเหนือชั้นมงบอลครับเรื่องค่าพลังมงเนี่ยก็ให้มันเยอะเหมือนกันนะวันนี้เราก็ต้อง test กันหน่อยนะสำหรับลูกเปิดมงของตอเรสนะครับผมส่วนการคุมตำแหน่งครับกับปฏิกิริยาเนาะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาช่องนะครับเพราะว่าเป็นจุดเด่นของตอเรสอยู่แล้วก็ให้มาเยอะเช่นกันนะครับแล้วก็ได้บวกเพิ่มไปด้วยเยอะมากๆก็เป็นตัวที่น่าเล่นโคตรๆเลยนะครับโอยาก็เยอะหนึ่งร้อยเก้านะครับแล้วก็จะเอาลงไปคู่หน้ากับจีโนล่าเลยครับผมก็จะลองแผนนี้ก่อนนะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับไปไปลุยกันเลยครับมาครับสำหรับตอนแรกของเรากับเฟอร์โดตอเรสนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะตอเรสเม็ดแดงนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าใครจะเล่นเข้ามือมากกว่า อะไรครับโรลบองสวยสวนดิ มาครับชัยเดอร์ให้มาที่ตอเรสตอเรสสับมาก่อนครับเพิ่มความเร็วสับเพิ่มความเร็วมาครับมาแล้วความเร็วความเร็วตอเรสตอเรสความเร็วกระชากมากระชากมาโอ้โหยังได้อยู่มีความแข็งเอายิงแม่งเลยละกันโอ้โหคือผมกดยิงไปแล้วเว้ยเอายังได้อยู่ชไนเดอร์ซ้ำไม่ได้เสียบอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเอาชไนเดอร์นี่ไงแทงให้ตอเรสตอเรสยิงโอเค เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราออกนำไปก่อนแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับโฟโดตอเรสดูมุมกล้องครับยังสวยเลยอัปเดตมาใหม่เกม นี่ครับมันเตะติดผมสองรอบเลยนะแล้วก็แทงเข้าไปครับ ให้โฟโดตอเรสล่อเป้ากดด้วยขวาสบายสบาย อะไรครับ อุ้ยมันเปิดมาแล้วว่ะโรลบองสวยแอชชิโคครับให้มา จิโรล่าครับตอเลสแทงต่อครับตูเล่สวยมากตูเล่แทงต่อได้ไหมให้ตอเลสตอเลสแล้วก็ปั่นไกลนี่ไง มาดิ สองศูนย์ พูนสวัสดิ์โคตรโหดโคตรอันตรายของเท เฟอร์นันโดตอเลส เยเคมันเก่งนะเนี่ยมันเก่งเอาเรื่องเลยนะ คือมันมันเติมเกมเร็วด้วยอ่ะมันหาช่องดีมากเลยนะครับแอชชีโคครับแอชชีโคเข้ากลางมาสวยครับตัวลี่ เปลี่ยนฝั่งมาที่ตอเลสครับสวยมากตอเลสทำช่องหน่อย ที่ยาย่าครับยาย่าแทงมาก่อนครับสวยจัดตอเลสขอลองลูกมงตอเลสหน่อยเอ้าโอ้โหเปิดผิดตัวไปให้จีโดล่านะครับคือมันแบบมันยืนทับลายกันอะเมื่อกี้นี้เกมรับเกมรับ นักเตะผมมันไม่ลงมาเล่นเกมรับเลยเว้ยชิบหายแล้ว ตอเลสมันมาแล้ว อย่าให้มันเข้าในสวยครับตัวลารี่วิจานยังได้อยู่สวยสวน สวนกระแสตอเลสพลิกมาโอ้โห มันรู้ทันว่ะส่งมาครับจิโรล่า จิโรล่าเข้ากลางมาครับสไลเดอร์เข้ามาเข้ากลางมาอีกทีหนึ่งยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ตอเลส สวยตอเลสตอกมาครับแล้วก็แทงให้ไปที่ยายาตูเล่ยาย่าจะเปิดให้ตอเลสครับคือผมอยากลองลูกมงไงตอเลสคืนมาก่อนสวยมาก มาเริ่มเข้าพวดแล้วครับไอ ให้ก่อนสวย ตอเลสตอกมาตอเลสแล้วก็สับมาหนึ่งทีตอเลสเพิ่มความเร็วตอเลสตักบอลข้ามหัวไปให้โตนาลี่โตนาลี่พักก่อนได้ไหมแล้วก็เปิดกลับมาให้ตอเลสตอเลสลูกมงโอ้โหทำไมมันโดดไม่ขึ้นเลยวะเมื่อกี้นี้แปลกๆละเฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไงมาไงนะน้องน้องมาไงเนี่ยเสียบไปหนึ่งทีเอ้ยแปลกๆโอเคอาชีโคทำดีมากมงสวยครับจบไปครับสำหรับตาแรกเรียกได้ว่าฟอร์มโหดจัดๆยิงไปสองประตูนะครับ มาครับสำหรับตาที่สองแล้วนะเคลียร์บอลมาก่อนครับให้มาที่เดซายี่ฟิลิปลามครับ ฟิลิปลามเข้ากลางไปครับไชเดอร์เข้ากลางไปทีหนึ่งได้ไหมโอ้โหเจอแซะว่ะชิบหายแล้วว่ะ ใจเย็นนะโรนโดโรนโดสับมาแล้วครับมันจะเข้ากลางวิ หลงหลงปะเนี่ยไม่หลงว่ะโดนลงบองเอาเรื่องจัด ยังได้อยู่เดซายี่ชิบหายแล้วรับสวยเคลียร์ โอเคเฟโรตอเรสมงได้ไหมล่ะมีพลังแฝงมงอ่ะ อุ้ยสวยครับตูเล่ไปดิโอ้โหฟาวจานอะไรวะเนี่ยอุ้ย มันจะให้ตัวโน้น รู้ทันวะน้องรู้ทันวะน้องก็บอกแล้วว่ารู้ทันไปครับตอเลสสับมาหนึ่งทีแล้วก็ต่อไปหนึ่งทีไปแล้วไปแล้วโหโคตรเร็วเร็วชิบหายตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเร็วเลยแล้วก็ยิงเข้าไปนี่ไงโอ้โหโชว์เสาเข้าด้วยไอ้เชี่ยมันโคตรเร็วเลย ตัวอะไรวะ มันบั๊กไปแล้วอะแบบเนี้ย เฮ้ย โอ้โหมาอย่างไกลครับ นี่ครับแล้วก็ยิงไปเต็มข้อชนเสาเข้า เอาเรื่องจัดๆให้ไปก่อนครับแอชลีโคเข้ากลางมาที่โตนาลี่ครับ เข้ากลางมาอีกทีหนึ่งไปครับอุ๊ยโอ้โหเดซายี่ เฮ้ยใจเย็น แปลกๆโรลองบองยังทำได้ดีอยู่ เอายังไงโอ้โหโดนยิงจนได้วะคือแบบสกัดไม่อยู่นะครับให้ไปก่อนครับเฟอร์โดตอเรส ให้ไปตัวรี่ครับ เดียตัวเล่ให้มาที่ตอเรสแล้วก็ตอกไปหนึ่งที ตอเรสฝากบอลก่อนได้ไหมฝากบอลที่เพื่อนก่อนโอเคเดซายี่ให้มาที่ชไนเดอร์ครับชไนเดอร์แทงมาต่อครับฟิลิปลามฟิลิปลามแทงให้ตอเรสตอเรสแล้วก็ปั่นขวาเข้าไปโอ้โหทำไมมันไม่ยิงซ้ายวะไม่เข้าใจคือผมหักเข้าซ้ายแล้วนะเมื่อกี้นี้ เปิดไปก่อนครับ เฟอร์นันโดตอเรสพลังแฝงมงเฮ้ยมันมงได้จริงไหมเนี่ยแปลกๆแล้วนะครับตูเล่ครับสวนดิตอเรสฝากไปที่ชไนเดอร์ครับฝากไปที่ตอเรสใหม่ตอเรสแล้วก็ตักข้ามหัวไปให้ชไนเดอร์สวยมากชไนเดอร์มาแล้วชไนเดอร์อุ้ยโอ้โหชไนเดอร์ยังได้อยู่ครับที่ ตูเล่ให้ไปก่อนครับจีโนล่าโอ้โหมันดักบอลดีว่ะเราก็ดักดีเหมือนกันมาดิ ตูเล่ยังไง ให้ไปก่อนครับตอเรสแทงมาสวยมากเดซายี่แทงมาก่อนครับคืนไปที่ตอเรส ตอเรสยิงไกล ยิงไกลยิงซ้ายด้วยโอ้โหเหินข้ามคานไปไหนเลยวะนะยิงนกตกปลาไอเวน ใจเย็นนะโรนโดเฮ้ยมันเพิ่งลงมาใหม่เลยนี่หว่า แบบสดๆร้อนๆอุ้ยเมสซี่เมสซี่มันมาแล้วสวยครับฟิลิปลามสวนสวนกระแสอุ้ยโอ้โหโดนลุม มันจะเข้ากลาง เดซายี่ไปดัก โดนไหมไม่โดน ไปครับ ตอเรสสับไปหนึ่งทีก่อนเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วนี่ไงสับตีแตกมาอีกแล้วโอ้โหมันเร็วจริงมันบั๊กจริงครับโคตรพ่อโคตรแม่เร็วแล้วก็กดขวาเข้าไปโอ้โหเห็นมันเห็นกับตัวหน่อยนะเมื่อกี้นี้คือแบบถ้าให้จิโรล่านะยิงเข้าไปแล้วครับแต่ว่าผมอยากลอง test ไง ก็เลยยังไม่เข้าแต่ว่าได้แก้ตัวนี่ไงมาดิแก้ตัวเว้ย มาดิวะ นี่ไงเมสซี่ไป จิโรล่าแทงไปครับยายาตูเล่ ตูเล่แทงไปต่อโอ้โหตูเล่แทงอะไรของมึงเนี่ยจบเกมไปครับตูเล่แทงบอลอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้แต่ว่าก็ชนะไปได้ครับเฟอร์โดตอเรสยิงไปอีกแล้วนะสองประตูครับรวมเป็นสี่ลูกแล้วนะเล่นสองเกมนะครับมาครับตาสุดท้ายแล้วนะสำหรับเฟอร์โดตอเรสของเราครับวิ่งไล่บอลก่อนเลยครับไปครับ ใจเย็นนะครับตูเล่ โยนครับมาแล้วโยนครับมาแล้วสวยไปสวน จิโรล่าตอเรสสับมาครับความเร็ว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 โอ้โหมันเร็วจัดเร็วจริงโอ้โหแต่ว่าไม่มีจังหวะยิงครับช้าไปหน่อยนะเมื่อกี้โดนจิ้มบอลนะครับให้มาก่อนครับตอเรส ตอเรสโอ้โหตอเรสอะไรวะเฮ้ยมันเอ๋ออะไรเมื่อกี้นี้ สวยครับ ไปที่ตอเรสใหม่ให้มาครับที่ตูเล่ครับ ตูเล่เข้ากลางครับชไนเดอร์ชไนเดอร์ให้ตอเรส ตอเรสมาแล้วครับตอเรสตอเรสความเร็วตอเรสตอเรสสับเข้ากลางไปแล้วก็ปั่นซ้ายได้ไหมยังได้อยู่ตอเรสยังได้อยู่ให้บอลไปตัวไหนยิงเอ้าจานชไนเดอร์ตอเรสเกียวล่าแทงต่อให้ตอเรสสวยตอเรส ตอเรสซ้ายโอ้โห มันจะล็อกเข้าซ้ายทำไมวะเมื่อกี้กะแบบขวาคมๆไปเลย แม่งเอ้ย เปิดมาให้ตอเรสครับเฟอร์นันโดมันจะหม่งได้ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยถามจริงตัวลี่เข้ากลางมาครับ จิโอล่า ตอเลสครับตอเลสแทงข้ามหัวไป สวยมากแล้วก็ปั่นซ้ายเข้ามานะเข้าดิโอเค ยังดีอยู่นะครับ ปั่นเข้าไปนะสำหรับจีโนล่าของเรานะครับเรียกว่าสองประสาน อย่างเท่เลยถ้าดีใจ เอาจัดๆครับ นี่ครับตักบอลข้ามหัวนะดึงตัวประกบมาสองตัวแล้วก็ตักข้ามหัวไป โล่งๆเกือบยิงไม่เข้า แต่ว่ายังโชคช่วยอยู่นะครับไชเดอร์อย่าเสียบอล ตัวนารี่ขึ้นหน้ามาแล้วก็แทงต่อให้ตอเลสตอเลสสับมา ตอเลสตอเลสต่อมาก่อนครับ ใจเย็นครับไปที่เจลล่าใหม่นะครับเจโนล่าเข้ากลางมาครับเจลล่าแทงต่อครับให้ตัวนารี่ตัวนารี่ยังไงตัวนารี่เปิดเข้ากลางไปครับจะให้ตอเลสมงซะหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้นะเปิดผิดตัวนะครับอุ้ยยังได้อยู่ไม่ฟาวจานโอ้โหฟาวเหรอวะอะไรครับมันเตะมาลูกนี้ก็หมดเวลาไปครับเรียกได้ว่าชนะไปนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอเคครับหลังจากที่ผมไปเล่นมาแล้วนะเฟอร์นันโดตอเรสนะครับตัวนี้บอกตามตรงเลยว่ามันสับขาหลอกโคตรโหดเลยนะครับไปกับบอลโคตรพ่อโคตรแม่เร็วซึ่งข้อเสียนะครับอย่างเดียวเลยที่ผมสัมผัสได้นะครับก็คือเรื่องการกระโดดนะครับตัวนี้มันกระโดดไม่ขึ้นเลยอ่ะผมพยายามเปิดให้มันหลายลูกแล้วนะครับซึ่งความแข็งครับอันนี้ให้มาน้อยใช่ไหมแค่ร้อยสองครับแต่ว่ามันล้มยากโคตรๆคือตั้งแต่เล่นมามันยังไม่ล้มเลยนะเพราะสมดุลมันให้มาเยอะมากๆก็เรียกได้ว่ากลบจุดด้อยของความแข็งไปเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับสำหรับความแข็งนะครับความว่องไวถามว่าพลิ้วไหมเล่นท่าสนุกมากเลยครับตัวมันก็อาจจะไม่ได้พลิ้วมากนะครับเพราะว่าตัวมันสูงเนาะสไตล์ตอเรสมันก็ไม่ได้แบบสไตล์เลี้ยงบอลพลิ้วๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบอลก็ติดเท้าดีเวลาเล่นท่ามากันที่เรื่องการทำประตูครับขวาคมมากๆครับแต่ว่าซ้ายเนี่ยอาจจะยังไม่คมนะสำหรับเท้าซ้ายนะครับซึ่งการปั่นโค้งเนี่ยก็เหมือนกันเลยเท้าขวาคมเท้าซ้ายเนี่ยอาจจะยังไม่คมมากนะครับเรื่องการส่งบอลตัวนี้ทำได้ดีนะเพราะว่ามีจังหวะตักข้ามหัวไปให้จีโนล่าอยู่นะครับแล้วก็มีจังหวะแทงบอลสวยๆอยู่ผมว่าโอเคเลยสำหรับกองหน้านะครับส่วนความเร็วนะครับไม่ต้องพูดเยอะโคตรพ่อโคตรแม่เร็วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเร็วขนาดนี้นะอย่างกับเอ็มบัปเป้เลยครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือการหาช่องใช่ไหมจุดเด่นของตอเรสนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าพอเล่นตอเรสเนี่ยผมเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ย เราไม่ต้องกดให้มันคอยหาช่องอ่ะมันจะวิ่งหาช่องเองโดยอัตโนมัติอ่ะแล้วหาช่องดีด้วยคือมันไม่ค่อยยืนบื้อครับมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะสรุปเลยตัวนี้เป็นตัวที่น่าแลกมากๆห้าร้อยแต้มเนี่ยไม่ได้แพงเกินไปถือว่าเหมาะสมแล้วนะครับจะมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเรื่องการกระโดดนี่แหละที่มันกระโดดไม่ขึ้นเนาะแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องการหม่งบอลเนี่ย patch นี้มันก็ไม่ใช่ patch หม่งบอลอยู่แล้วนะครับเป็น patch แบบสไตล์เลี้ยงพลิ้วๆส่งบอลเลียดซะมากกว่าแล้วก็ work rate ครับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นสูงปานกลางใช่ไหมซึ่งร่างนี้ผมคิดว่ามันไม่ลงต่ำเลยนะมันคอยอยู่ข้างหน้าครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะว่าตัวยูโรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันก็ลงต่ำบ่อยอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้ ยืนอยู่ค้ำอยู่ข้างหน้าเลยครับก็ถือว่าดีมากๆโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับโฟนโดตอเลยครับเป็นตัวที่ให้ผ่านเลยโคตรพ่อโคตรแม่เก่งแนะนำให้แลกกันครับห้าร้อยแต้มนะโคตรโกงสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ